สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Delivery from the Pain นะครับวันนี้เรามาเล่นกันต่อในส่วนของ part ที่ยี่สิบน่าจะสี่นะ มั้ง ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย ไม่ได้จำเหมือนกัน ตอนนี้การต้มน้ำก็น้ำหมดแล้วพี่พยายามจะอัปเกรดมันก่อนนะอืม เอ้ยเอามีดเกิน ในตุ๊กตาโทบี้แล้วก็ฟูดหนึ่งชุด ไป ออกสำรวจโลกฟ้างกันดีกว่า แล้วก็ไปที่ Resident ก่อนเพื่อนเลย เอาตุ๊กตาไปให้เดี๋ยวลืมมาไปให้มันงานกูงอกเลยเนี่ย Big Brother มาแม่งแล้วถ้าเกิด Hunter Miller มันยังไม่ย้ายไปนี่ ตุยแน่นอน อยู่รอดไม่ได้ไงวะแม่ง นี่เอาหมีไปให้มัน หมอบอกจะจะไปหาที่พักก่อนจะย้ายขึ้นเหนือไป แล้วก็ไป ไปหาทรัพยากรก่อนตอนนี้อยากได้พลาสติกอย่างแรงเลยเนี่ยอยากได้พลาสติกอย่างแรงหลอยแรง <laughs> กู รถก็จะพังโอ้พระเจ้า นี่ขนาดว่าสร้างลงรถยังดีมาเลยเนี่ยเยี่ย แม่งเจอตัวอะไรไม่เจอเจอตัวนี้โอ้ยมึง งานหยาบแล้วกู ไอตัวนี้แหละโคตรอันตรายเลย วิ่งก็เร็ว ระเบิดตัวเองต่างหาก แล้วมันวิ่งไปไหนมันวะนะ อย่าพึ่งมาจ้าเอกันนะตอนกูเข้าปะทะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โหแล้วดูมัน แม่งกูปวดหัวเลยแล้วดูมาเจอกันมาดี ตัวหูดีทั้งคู่ด้วยนะอืม อ้าวเฮ้ยแล้วมึงเดินมาทางนี้ละไอเวน โอ้โหแล้วมึงไม่เดี๋ยวดูมันโอ้โหเดินกดสตีน ไอ้เหี้ยเดินไปเดินกลับ จิตใจตรงกันผูกพันรักใหม่ สุขใจเหลือเกินเอามีดสับหัว อืมสับแม่งให้มัน ให้หัวกระจายเดี๋ยว มา โอ้ย ตายไปซะอีหนู อุ้ยเอา พ่อมันก็มาโอ้ยพระเจ้ากู ชี้หายแล้ว แม่งมีแต่ตัวต้องใช้ลูกศรปืนอย่างเดียวเลยโว้ย ไปไปหันหลังเมื่อไหร่มึงเสร็จกูแน่ๆจะยิงให้หลังอานเจ้อ้าวเฮ้ยแล้วมึงเดินไปตรงนั้นวะ เอ้าเชี่ย ผิดพลาดทางเทคนิคขอไปครับพี่โอ้โหเล่นกูแล้ว ไอ้ห่าแม่งหันหันหน้าพอดี ยิงไม่ตุยเลย มึงเดินกันมาเลย มันจะไล่เก็บทีละตัว เรียกยิงเรียกแขก เอาไม้หน้าสามไป แดก มากูรู้เดี๋ยวมึงต้องเดินกันมาเป็นขโยง อ่ะไม่เดินเว้ยแปลก เอ้ยเฮียเฮียเฮีย ไอตัวนี้ละตัวอันตรายเลย มันไม่ได้ยินได้ไงกูโคตรงงเลยเดี๋ยว มาโอ้ยกูกินอาหารรอกันแล้วกันสัตว์เอ้ยเดินช้าเกิน บอกมึงจะช้าไปไหนนั่น เอาไม้หน้าสามไป แดก อ้าวนี่อะไร โอ้โหแล้วมึงอยู่กันเป็นแก๊ง เรียกหนังก็เรียกหนังแก๊งแบงแล้ววะ แอบด้านข้างเนี่ยให้มึงเดินเลยนะ หันมาทางกูนะเว้ย มาทางกูนี่มีระเบิดบอกเลย อ้าวไอ้ห่าน แม่งผีกลับใจโอ้โหโคตรเลวเลย อืมมึงไม่ต้องกลับแล้ว ขับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงเอามีดฟันหัวเลยมึงอือหือล่วงไป บอกแล้วกูเถื่อนนะจ๊ะอืมเอาทำไมกูเดินอ๋อ เซตผิดนี่ฮะ เราก็ทำไมเราเดินวะอ๋อเซตเดินอยู่ใช่เพราะเวลาเจอ อี พี ผู้หญิงตัวเนี้ยต้องเซตไปที่เดินเพราะถ้าเราไม่เซตเดินนี่ มันรู้ตัวก่อนอืมระยะมันการเรียกอีนี่แม่งประสาทสัมผัสดีจัด ดีจัดเง่า อ้าวแม่งสับเดียวตายเลย ได้พลาสติกมาสองอยากได้สักแปดอันนะตอนเนี้ย ขอสักแปด นี่ไม่เหี้ยโอ้ย ไม้ดามโง่อันหนึ่ง โอ้โหกูน้ำตาจะไหล เอ้ยเอา กูตีแม่งก่อนเลยมึงนอนไปตรงนี้เลยอีหนู เอาไม้หักชิบหายละ กลายเป็นแกงไม้หักไปละกูเดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้แผนกจ้วงแทงเดี๋ยว มึงเดินไปนั่นแหละดีมากอีหนู เจตนาตีให้มึงได้ยินนะแล้วกูจะได้เก็บ บัตโตไซเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง เมื่อกี้กูมีความรู้สึกว่านั่นไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายละเกือบเกือบเกือบ โอ้โหเหี้ย เสือกแม่งหูดีนะ ห้ามผวน <laughs> ไม่ใช่ หูดีนะดีไม่ใช่หูหนี สับแม่มสับแม่มนี่ ไม่รู้จักกูซะแล้วอีโน่ แม่งล็อกพิษหมดแล้วกูชิบหายแล้ว ทำไงล่ะเนี่ยอืม โอ้โหแม่ง ได้แต่ของเฮี้ยอะไรเนี่ย ปวดเทศเลย ของ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะจ๊ะ เดี๋ยวกูดูก่อนนะจ๊ะ กูเชียร์แม่ง โอ้โหแม่ง เดี๋ยว หันหลังไปซะ กูจะเอาปังตอไปสับกระบาล แยก ไปทีละศพสองศพแล้วกันนะจ๊ะอีนู โอ้ขอบคุณพระเจ้า พลาสติกห้าอันเออขาดอีกอันเดียวเว้ย เกมวัดใจแล้วกูตอนเนี้ย มาหันหลังสลุกนั่นแหละ จะได้ยิง เน้นๆบอกแล้วกูเน้นๆอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยขาดไปอันเดียวเดี๋ยว เอายาไว้นี้ก่อนได้ไหม โอ้ยยากับไม้ดามโง่ๆเนี่ย มีเยอะจริงๆ เอาลูกเอาทำเฮ่อะไรเนี่ยเดี๋ยว เอายาไอ้โง่ๆนี่ไปด้วย นี่ระหว่างยากับไม้ดามกูอะไรไปก่อนดีวะ เอาไม้ดามไปก่อนดีกว่านะอืมซ้ำบ่อย อืมเอาของฝากไว้นี้ให้หมด จังหวะนี้ไม่ต้องอาวุธแล้วครับเอาวงอาวุธกูไม่ต้องแล้ว โอ้ยเดี๋ยวนี่ตรงไหนกูลืมเก็บอีกไหมเนี่ย นี่ไม่ได้เก็บโอ้โห เออครบพอดีเลยว่ะ เยี่ยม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  เดี๋ยวเอา ไอ้ไม้สปินโง่ๆมาเก็บไปนี่ก่อนดีกว่ามั้ง อ้าวไอ้ชิบหาย กูไม่มีอาวุธ <laughs> โอ้ยงานเข้ากูแล้วเดี๋ยว กลับบ้านก่อน เดี๋ยวแม่งค่อยมาใหม่อีกรอบแล้วกัน อย่างน้อยวันนี้กูมีที่ต้มน้ำแล้วเซตอ้าวเฮียแม่งเสือกหูดีอีกอืม โอ้โหมันจะดีไปไหนวะเนี่ย กลับบ้านแล้วกูนอนแล้วเนี่ยโอ้โหเฉียดปืด นอนสองชั่วโมงทันเปล่าเดี๋ยวไม่ใช่ดิกูนอนได้หลายชั่วโมงอยู่นี่วะ นอนสามแม่ม นอนไป โอ้เยี่ยมคืนนี้กูนอนสบายแล้ว ประกอบกิจการ โอเคเครื่องปั๊มน้ำเสร็จแล้ว ปึกเรียบร้อย เยี่ยมเย็ดเจตตามอนเออมาต้มน้ำแล้วกู เก็บให้หมดแม้นี่จะเอาไว้ไปทำหน้ากากนะอืมตอนนี้ มีอะไรที่กูต้องเดี๋ยว ช่วงนี้ความเครียดไม่ต้องซีเรียสมาก เดี๋ยวแต่ต้องซีเรียสคืออาหารกูจะเน่านี่แหละเชี่ย เน่าเร็วเกิน มึงจะเน่าเร็วไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้เรียนอะไรดีวะ โอ้เรียนทำน้ำหอมได้ โอ้ย ร้อยหกสิบแปดมิล ไป เดี๋ยวแม่งไม่มีไว้ทำอย่างอื่นกูไว้นี่ไปก่อน อยากได้นี่มากกว่า กระเป๋า จริงก็ทำได้นะกระเป๋าเนี่ย ติวหนึ่งไม่คุ้มเท่าไหร่ซีซ่า เนี่ยอยากได้นี่พอลดความเสียหายเวลานอนได้ พอนี่หว่า แต่ยังเพิ่งสร้างเลย ตอนนี้อยากได้ล็อกพิษแล้วตอนนี้ แม่งปฏิหกอัน โอ้ศาสตร์เดี๋ยว ของแม่งใช้โหดมากอืม อืมทำ deluxe perfume สักอันดีกว่ามั้ง เอ๊ะเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยว ถ้าทำ perfume ดาใช้อะไรวะดู อืม เมื่อก่อนนะไอ้เครื่องนวดมันเป็นตุ๊กตายางนะถ้าของผู้หญิงมันจะเป็นดินโดแม่งเดี๋ยวนี้ให้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เออเซ็ง เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาอะไรวะนี่แบตเหลือ หกสี่ พี่ถึงทำแบตเตอรี่ไปไงเวลามันชาร์จชาร์จไฟคุ้มอยู่ สิบเอ็ดชั่วโมงสี่สิบนาที สิบเอ็ดชั่วโมงอะวะ เดี๋ยวนะสิบเอ็ดชั่วโมงก็เช้าอะดิ ชิบหายแล้วกูเดี๋ยวนี่อะไรปลูกบาเล่ ทำอะไรได้อีกวะ ถ้าทำกระเป๋าจะคุ้มไหมวะเนี่ยเก้าสิบมิล ทำไปเลยก็ได้ รู้สึกมันไม่ได้มีอะไรใช้อย่างแล้วเนาะใช่ไหม เดี๋ยวพี่ดูกัน อะไรที่มันที่กูยังไม่ได้อัพอีกวันนี้ เดี๋ยวดูกัน เหลือแค่นี้แล้วบู หกสิบสามอันนี้ถ้าทำแอลกอฮอล์นะ อ่ะขากระเป๋าไปแล้วก็ได้วะแม่ไม่ได้ใช้เดี๋ยว ใช่บอกวะไม่ได้ใช้เนาะ ไม้สิบห้าเดี๋ยวนะใช้เยอะอยู่นะ ไม้แปด พอบอกวะ เสียวไม่พอชิบหาย เดี๋ยวค่อยทำดีกว่าเอาแค่นี้ก่อนนอนกันดีกว่า ดูอาหารจะเสียก่อนไหมวะ อุ้ยไอ้นี่จะเสียเดี๋ยวนอนตื่นมาทำใหม่เลย นอนสักกี่ชั่วโมงดีวะหกชั่วโมงแล้วกันหนึ่งสองสาม โอเค เริ่มหิวแล้วกรู มันฝรั่งเริ่มเน่าเอาไปทำนู่นก่อน ขนมปัง จริงมันมีขนมปังดีๆกับขนมปังโง่ๆด้วยนะ ทำขนมปังดีๆก็ได้ ปึ้ง จึงได้มาหนึ่งอันนะครับ น้ำกูไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวดูดิ ยังไม่ขึ้น นี่กี่นาทีวันนี้สี่ชั่วโมงเดี๋ยวนะ สิบโมงเหรอวะเอาชิบหายแล้วกู แม่งสิบโมงต้องรีบกลับมาก่อน โอ้ยอาหารจะเสียชิบหายแล้ว เอาอาหารไปแลกของมันก็ดีนะเนี่ย จะกินทันไหมวะหรือจะเน่าก่อนนี่นะเสียวเสียว อืม มันเก็บไว้เรียนกลางคืนบ้างอืม คาบอะไรได้ไหมเนี่ย อ๋อใช่ใช่เกือบลืมเลย นี่อันนี้กูต้องคาบก่อน เช้าพอดีป้ายโหลด เดี๋ยวนะ อ่ะกวางอ้าวเฮียแม่งโอ้โห แม่งเล่นกูแหละ เดี๋ยว เออเดี๋ยวค่อยเอากลับไปเอากับดักแล้วกัน เฮ้ยกดตีนชิบหาย เฮ้ยลืมเอากระสุนมาด้วยชิบหายแล้ว อาวุธก็ไม่ได้เตรียมมาโอ้กูแม่งจัดหนักเลยเนี่ย อย่างน้อยตอนนี้ปั๊มน้ำกูสำเร็จไปแล้วหนึ่งเดี๋ยว โอ้ยเยโอ้ย มาเก็บอาวุธครบ อ้าวแล้วกูหยิบไม้แบตมาทำไมวะเนี่ยเอ้า เมาตีนแล้วไงวะเนี่ย เอ้ย ชิบหายแล้วกูเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ย มามาให้ครบ โอ้โหแล้วกูจะ เห็นแน่นอนเดี๋ยว สับกับบานแต่ไม่ตายเฮ้ยกูต้องแม่งวิ่งหนีก่อนเอาไม้ไม่พังนี่วะเล่นตอนแรกก็มีดพัง เรากูสารีบหนี เชี่ยเอ้ยมีดแต่ไม่พังเอาแล้วดูมัน อ่ะมึงเห็นกูต่อเลยกูต้องวิ่งกันอีก ต้องลากเข้ามุมที่มันแบบมองไม่เห็นมาดิ กูละปวดเฮดกันเลยทีเดียวพี่น้องอ่ะมากูได้มุมแล้ว ได้มุมดีๆที่จะจัดการมันนะแม่ ตัวเร็วนี่แหละดอลอกล่อยากหน่อยเพราะมันต้องใช้ระยะวิ่งค่อนข้างไกล แตกไปซะอีหนูเรียบร้อย มาเก็บของ เหลือคาไว้จุดหนึ่งเพราะว่าหลอกพิษกูยังไม่มี เดี๋ยวรอกูมีพลาสติกก่อน ช่วงนี้แม่งโคตรขาดแคลนทรัพยากรบุคคลเดี๋ยว โอ้โหแม่งให้แอลกอฮอล์กระดิ่นปืนมา สุดอะ มา เราก็จะมาเจอกับด็อกเตอร์ นี่มันก็จะมีไอ้นี่ด้วยนะมีไอ้พวกซอมบี้นี่ด้วยแต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้นะ ใช้ electric lock ไว้ ตัวเถื่อนๆทั้งนั้นที่จับมาอืม โอ้โห inject ก็ดีนะถือว่าไม่แย่ item นี้ดีอยู่ ถึงชิ้นเดียวก็ ก็ต้องมาลุ้นหีบนี้แหละมีพลาสติกไหมวะ พลาสติก เออโอ้โหดีเลยวะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ เดี๋ยวคุยกับด็อกเตอร์กูก่อนเดี๋ยวมันจะขอมั้งอืม Instant noodle เนี่ยลองดูนี่มีอะไรให้กูดิวมั้งโอ้เชี่ยมีแต่ยา โอ้ยพระเจ้าเดี๋ยว โอเค ครับครับพี่ครับกูรีบมึงอารมณ์เนี่ยมึงไม่ต้องห่วง โอ้ยเดี๋ยวต้องไปดู เออสงสัยไอ้นี่แน่เลย ไม่ใช่ได้อาหารหรอกน่าจะเจอเหตุการณ์ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนดีกว่าอืม ว่ากูเจอแน่ๆ รู้แล้วทำไมมันถึงขึ้นตรงนั้น ไม่ใช่เจออาหารหรอกพี่ว่าน่าจะเกิดเหตุการณ์มากกว่า เดี๋ยวกี่นาทีแล้ววะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวยาวเกิน โจ๊ะ เรียบร้อยนั่นไงโอ้โหแมงเกือบเหมือนกัน น้ำมีเปล่าน้ำไม่พอเชี่ยเอ้ยกูงานงอกเนี่ย เดี๋ยวเก็บก่อน อาหารแม่งก็เน่าไวด้วยนะ <laughs> เน่าไวแบบไม่ธรรมดาเนี่ย นี่น้ำมันฝรั่งเน่าช้าหน่อยอืม แต่หนูนี่เน่าไวชิป กินน่าจะทันมั้งวันนี้ก็น่าจะเอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อกันนะเพราะเดี๋ยวต้องน่าจะเจอไอตัวนั่นแหละบอสเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์อีกอาจจะใช้เวลาหนึ่ง ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามก็ได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ